ไก่ทอดดิไก่ทอด ไก่ทอดเร็ว อยู่ฟ้าจนไปไก่ทอดก็เดินเหนื่อย กินไก่ทอดก็เร็ว เร็วไก่ทอดไก่ทอดเร็ว เออมาเร็วเอา เอาเอาเอา เอาไปเลยเอา เอาเอาตีตีมายิบไปเลยเอาตีมายิบไปเลยเอาไปเออยิบไปเลยยิบไปเลยยิบยิบยิบไปเลยเออยิบไปเลย เอออยากยิบไปเลยยิบไปเลยเออ ครับ โอเคโอเค เอาที่คอก็ยิบได้เอาไปในคอเอาไปเอาเอาไปเลยเอาเลยเอาคอเอาไปเอาเอาเอายิบไปเลยเออเอาไปเอายิบไปเลยเอา เอาที่คอก็ยิบไปเลยเอาไปอืม ไปเร็วลูกขู่ด่าเร็ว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 เอาไปเลยเอาไปเลย เอาเอาเออ เอาอันนี้ก็เอาไปเอาเอา เอาไปเลยเอาไปเออโอเคเอาไปเออเดี๋ยวขู่ด่านะเก็บไป แป๊บเดียวได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ